ทดสอบรีโมทไร้สาย กับ แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รีโมทตัวนี้รองรับได้ทั้ง สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ในตัวเดียวกัน เพราะนั้นต่อ winch เข้าสามารถที่จะใช้กับ winch ไฟฟ้าที่ สิบสอง โวลต์ก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามาลอง ตัว Hi-Winch สอง speed ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ความเร็วสูง แบตสองลูกนะครับ อ่ะทีนี้หยิบรีโมทมากดเลยครับ กดอะไรก่อน
เข้าครับ
โอเค เข้า อ่า อ่ากดออก เออ เดี๋ยวเดี๋ยว กดยาวเลย
ออกครับ
อันนี้ที่ low นะครับ ที่เกียร์ low ลองโยกไปที่เกียร์ high ดิ โอเค นี่ high นะครับ กดใหม่ครับ
เข้าครับ
โอเค
ออกครับ
ผ่านครับ